เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง เจ้าสาวของภากรโดยคุณนักเขียน Chaleeisis ตอนที่ 5 นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ทักไปสอบถามคุณนักเขียนได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนใช้ชีวิตร่วมกัน ช่วงนี้งานยุ่งมากเลยเหรอลูก อ๋อ คือว่าเมย์เพิ่งเปลี่ยนที่ทำงานนะครับ ก็เลยยุ่งนิดหน่อย แม่กลัวว่าเมย์จะเหนื่อยมาก ไม่อยากให้ฝืนตัวเองนะ เมทัศน์เงยหน้ามองผู้เป็นแม่พลางยิ้มให้บางๆ เขายังไม่ได้บอกความจริงเรื่องที่ตัวเองแต่งงาน ถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาสัปดาห์กว่าแล้ว เหตุเพราะยังไม่พร้อมและมีเรื่องหลายอย่างที่ยังจัดการไม่เรียบร้อย ช่วงนี้พยาบาลผู้ดูแลบอกว่า อาการของแม่เขายังทรงตัว ไม่ดีไม่ร้าย เมทัศน์ไม่ต้องการให้แม่คิดมากและถามถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ เดี๋ยวจะพานไปกังวลจนส่งผลเสียต่อสุขภาพ แม่ของเขาต้องทำคีโมในอีก2 สัปดาห์ข้างหน้า โอเมก้าหนุ่มได้แต่หวังให้การรักษาผ่านไปได้ด้วยดี ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นช่วงที่วุ่นวายสำหรับเขามากเพราะต้องเตรียมเอกสารเพื่อใช้สมัครงานในบริษัทของภากร ไหนจะขนของใช้จำเป็นจากบ้านไปที่คอนโดแทนอีก ถึงจะไม่เรียบร้อยดี แต่ว่าก็ดีกว่าตอนแรกพอสมควร การใช้ชีวิตอยู่กับสามีในนามนั้นค่อนข้างราบเรียบ ภากรทำตามที่ตัวเองพูดเอาไว้ได้เป็นอย่างดี อัลฟาหนุ่มไม่ทำให้เมธารู้สึกอึดอัดเลยในตอนที่ต้องอยู่ด้วยกัน แถมกลิ่นฟีโรโมนมะพร้าวก็ทำให้รู้สึกสบายใจเอามากๆ ว่าแต่แม่เป็นไงบ้างครับ เบื่อไหมที่ต้องอยู่โรงพยาบาล เบื่อจ้ะ แม่อยากกลับไปดูแลแปลงดอกไม้แล้ว เมทัศน์นึกถึงภาพแปลงดอกไม้ของแม่ที่เหี่ยวเฉาลงไปเพราะไม่มีใครดูแลมัน ลำพังตัวเขาที่ทำแต่งงานอย่างหนักมาโดยตลอด ก็ไม่มีเวลามากนัก เลิกงานกลับบ้านทีก็นอนเป็นตาย แค่ดูแลตัวเองให้แข็งแรงพอจะใช้ชีวิตผ่านไปแต่ละวันได้ก็เหนื่อยยากแล้ว ถ้าอย่างนั้นแม่ก็ต้องรีบหายครับ จะได้กลับไปดูแลแปลงดอกไม้ต่อ แล้วช่วงนี้ท่านเจ้าสัวเขาติดต่อมาบ้างไหม มือเรียวที่กำลังปอกผลไม้อยู่ชะงักไปทันที ช่วงนี้ไม่ค่อยติดต่อมาครับ ทำไมล่ะครับแม่ สงสัยนะจ๊ะ เขาก็คงมีอะไรให้ทำเยอะแยะละมั้งครับ แม่ไม่ต้องไปสนใจหรอก เมธารู้ดีว่าคำพูดของแม่หมายถึงอะไร ตอนที่สุขภาพของแม่ยังดีอยู่ เขามักโทรมาโมโหร้ายใส่เสมอ เวลาไม่ได้ดั่งใจหรือต้องการสั่งงานอะไรบางอย่าง ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา โอเมก้าหนุ่มก็ยอมทำตามที่คนเป็นพ่อสั่งอยู่บ่อยครั้ง จนถึงเรื่องล่าสุดที่บังคับให้แต่งงาน ความจริงท่านเจ้าสัวส่งข้อความมาหาเมื่อวันก่อน แต่เขาเลือกที่จะไม่ตอบกลับ โดยอ้างไปว่ายังคงยุ่งอยู่ ไม่ลืมประชดประชันว่าต้องหางานใหม่ ท่านเจ้าสัวคงไม่พอใจกับคำตอบของเมทัศน์ แต่มันคือความจริง เพราะคนเป็นพ่อนั่นแหละที่ทำให้เขาถูกบีบออกจากงาน ส่วนงานใหม่ที่ยื่นเอกสารไปก็ต้องรออนุมัติก่อนว่าจะยังไง ถึงแม้จะรู้อยู่แล้วว่าผ่านพิจารณา แต่มันก็มีหลายเรื่องที่เขาอดกังวลไม่ได้ เพราะการเข้าไปทำงานกลางคันโดยที่บริษัทไม่ได้เปิดรับพนักงาน มันบ่งบอกชัดเจนว่าเป็นเด็กเส้น ความจริงแล้วมันมากกว่าเด็กเส้นอีก ปรึบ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  ปรึบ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 แกรก มือเรียวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดรับสาย สวัสดีครับคุณภากร
ผมเพิ่งเลิกงาน คุณอยู่ไหนล่ะครับ
ผมอยู่โรงพยาบาลครับ เอ่ยบอกก่อนจะเดินเลี่ยงมาคุยที่ริมระเบียงแทน ว่าแต่ คุณมีอะไรหรือเปล่า ไปซื้อของเข้าบ้านกันไหมครับ
เรายังไม่ได้ไปซื้อของด้วยกันเลย เห็นเมื่อวานได้ยินคุณบ่นว่าทิชชู่หมดแล้ว
ไม่อยากรู้ว่าอีกฝ่ายจะหูดีกว่าที่คิด ก็ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวผมไปรับคุณนะ โรงพยาบาลจีใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเจอกันครับ
เมทัศน์มองหน้าจอโทรศัพท์ที่ถูกตัดออกไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย เมื่อครู่มีแวบหนึ่งที่เขาถามตัวเองว่าควรบอกให้อีกฝ่ายขับรถดีๆไหม แต่สุดท้ายก็ไม่ได้พูดออกไป ไม่ใช่เพียงภากรที่เว้นระยะห่างเพื่อไม่ให้เขารู้สึกอึดอัด แต่ตัวเขาเองก็พยายามเว้นระยะเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดเหมือนกัน บทสนทนาในแต่ละวัน ก็มักเป็นภากรที่เริ่มก่อน บ่อยครั้งที่เขารู้สึกประหม่าและทำตัวไม่ถูก เพื่อนเหรอลูก แต่แม่ไม่เคยได้ยินชื่อเลย เพื่อนที่ทำงานใหม่นะครับ เมทัศน์เอ่ยก่อนเก็บของใส่กระเป๋าของตัวเอง เดี๋ยวเมย์ไปก่อนนะครับแม่ มีอะไรขาดเหลือบอกพี่พยาบาลได้เลย หรือจะโทรหาเมย์ก็ได้นะ ได้จ้ะ ถึงบ้านแล้วบอกแม่หน่อยนะ ได้ครับ สิ้นเสียงรับคำ ร่างโปร่งก็เดินออกมาจากห้องก่อนมุ่งหน้าไปรอยังด้านหน้าของโรงพยาบาล หลังจากนั้นไม่นาน รถหรูของภากรก็เข้ามาจอดเทียบ เมทัศน์ขึ้นไปนั่งตำแหน่งข้างคนขับทันที ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนเหลือบมองสามีในนามเพียงครู่เดียว ก่อนหันไปจับจ้องถนนตรงหน้าเหมือนเดิม กลิ่นหอมอ่อนๆของฟีโรโมนมะพร้าวช่วยทำให้เจ้าตัวรู้สึกดีขึ้นมานิดหน่อย อย่างน้อยมันก็ดีกว่ากลิ่นยาในโรงพยาบาลเป็นไหนๆ เมื่อวันก่อนภากรบอกว่าทำการติดต่อไปหาเจ้าสัว เพื่อจะพูดคุยเรื่องค่ารักษาพยาบาลของแม่ให้ แต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับมา อีกคนที่เงียบหายไปเลยก็คือภวัตคุณพี่รมกำลังตามหาตัวอยู่แต่ยังไม่พบ ภากรเล่าให้ฟังว่าพ่อของเขาไม่ใจแข็งพอที่จะตัดบัตรเครดิตลูกชาย เพราะฉะนั้นภวัตก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอยู่ที่ไหนสักที่ โดยที่ทิ้งให้คนเป็นพี่ชายทำงานหนัก และรับหน้าที่อย่างอื่นไปแทน รวมถึงการดูแลโอเมก้าที่กลายมาเป็นสมาชิกใหม่ของบ้านอัศววินิต เป็นอะไรครับ ฮะ อะไรล่ะครับ คนที่อายุน้อยกว่าเอ่ยถามอย่างสงสัย อยู่ดีๆก็เปลี่ยนสีหน้าไป เหมือนมีเรื่องไม่สบายใจ เปล่าหรอกครับ ผมก็แค่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเท่านั้นเอง เอ่ยบอกไปตามตรง ว่าแต่คุณเถอะ ขับรถมองถนนสิครับ มองหน้าผมแบบนั้นเดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุพอดี รถมันติดไฟแดงเนี่ย อัลฟาหนุ่มยังคงเป็นฝ่ายชวนคุยก่อน ดีไหมครับ การไม่มีกลิ่นฟีโรโมน ก็ต้องดีสิครับ ผมมองว่ามันดีแต่ว่าคนอื่นอาจคิดว่าไม่ดีเท่าไหร่ เก็บความมั่นใจในตอนแรกเอาไว้เพราะคำพูดของใครบางคน เมทัศน์คิดเสมอว่าการที่ตัวเองไม่มีกลิ่นฟีโรโมนคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เวลาฮีทก็ไม่ส่งกลิ่นไม่ดึงดูดใคร ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นโอเมก้าถ้าไม่สังเกตให้ดี เพื่อนๆที่เคยเรียนมาด้วยกันสมัยมหาลัย มองเขาแวบแรกก็คิดว่าเป็นเบต้าทั้งนั้น พอมีคนรู้ว่าเป็นโอเมก้าก็จะได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างออกไปนิดหน่อย สังคมช่วงนั้นของเขาไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่อาจเพราะความสามารถที่เขามี หลายคนต้องการใช้ประโยชน์จากมัน มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียสำหรับเรื่องนั้น การเป็นคนเก่งน่ะดีแต่พอหลายคนรู้ว่าเขาเป็นโอเมก้าด้วยมันก็มีเรื่องให้ต้องระมัดระวังหลายอย่าง เมทัศน์เป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ ส่วนเพื่อนที่สนิทมากๆก็มีอยู่เพียงแค่2คนคือพารันกับชิดา ทั้งสองคนเป็นเบต้าทั้งคู่ ตอนนี้กลับไปทำธุรกิจกับครอบครัวและอยู่ต่างจังหวัด แต่ถึงแบบนั้นก็ยังคงติดต่อกันอยู่เสมอ มีแต่เรื่องแต่งงานนี่แหละที่เขายังไม่ได้บอกเพื่อนๆทำไมคุณถึงคิดว่าคนอื่นมองว่ามันไม่ดีล่ะ เพราะเคยมีคนบอกกับผมว่าการเกิดเป็นโอเมก้าที่ไม่สามารถใช้ฟีโรโมนของตัวเองนั้นไร้ประโยชน์ แต่กลับกันผมมองว่าตัวเองโชคดีแล้วที่ไม่มีกลิ่นฟีโรโมน การไม่ต้องดึงดูดใครแถมช่วงฮีทก็ไม่มีกลิ่นไปกระทบคนอื่นมันดีมากแล้ว ก็จริงครับ แล้ว คุณคิดว่ายังไงครับ กับการที่ผมไม่มีกลิ่นฟีโรโมน ก็มีจุดที่ทำให้รู้สึกเสียดายอยู่ เมทัศน์หันมองอีกฝ่ายทันที เสียดายเหรอครับ เพราะบางครั้งกลิ่นฟีโรโมนจะเป็นสิ่งบ่งบอกสภาวะอารมณ์ของโอเมก้า พอใจหรือไม่พอใจ กำลังโกรธหรือว่าเสียใจ แม้กระทั่งตอนกลัวหรือเป็นกังวล หากคุณเป็นคนที่มีอาการที่รุนแรง กลิ่นก็จะเป็นสัญญาณเตือนได้หลายอย่าง ให้คุณได้ระวังตัว ไม่สิ เป็นผมต่างหากที่จะได้ระวังตัวตอนคุณฮีท ผมไม่อยากให้ตัวเองทำพลาดไป ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็ตาม การที่ไม่ได้กลิ่นของคุณเลย มันทำให้ผมประหม่าเหมือนกัน เพราะไม่รู้ตัวเองไปทำอะไรให้คุณไม่ชอบใจหรือเปล่า และเพราะไม่ได้กลิ่น ผมเลยต้องสังเกตจากสีหน้าเอาแทน คำตอบเรื่องฟีโรโมนของภากรทำให้เมธารู้สึกแปลกในใจ เหตุผลของเขาไม่เหมือนกับคนอื่น จะว่าไปนับว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เมธารู้สึกว่าอยากลองมีกลิ่นฟีโรโมนดู เขาแค่อยากรู้ว่าถ้าตัวเองมีกลิ่นฟีโรโมนขึ้นมา มันจะเป็นยังไง แต่ถึงคิดแบบนั้นมันก็เท่านั้นล่ะ เขาไม่มีทางมีกลิ่นฟีโรโมนขึ้นมาได้ ถึงจะลองใช้น้ำหอมแต่มันก็ไม่ใช่กลิ่นที่แท้จริง เลิกคิดเรื่องนี้ไปน่าจะดีกว่า ใช้เวลาสักพักในการเดินทางมาจนถึงห้างสรรพสินค้า ร่างสูงเป็นฝ่ายเดินนำเข้าไปด้านในพร้อมกับหยิบรถเข็นมาให้ เมทัศน์ครุ่นคิดว่าตัวเองต้องซื้ออะไรเข้าบ้าน มีของใช้อะไรที่หมดบ้าง ส่วนของสดก็ต้องซื้อไปติดเอาไว้เช่นกัน ภากรดูประทับใจอาหารที่เขาทำพอสมควร เมทัศน์เลยตั้งใจว่าหากมีโอกาสก็จะลงครัวบ่อยๆ อย่างน้อยก็เพื่อตอบแทนอีกคนที่ใจดีกับตัวเอง
เราไปโซนของสดก่อนไหมครับ
คุณนำเลยครับ ร่างโปร่งเดินนำมาที่โซนของสด มือเรียวหยิบจับวัตถุดิบอย่างคล่องแคล่ว ภากรทำได้เพียงแต่มองการกระทำนั้นด้วยความเอ็นดู คนตรงหน้าที่อายุน้อยกว่าเขาไป10 ปี แต่ดูแล้วเป็นคนเข้มแข็งเอาเรื่อง มีความเด็ดขาดในอะไรหลายๆ อย่าง แถมยังดุอีกต่างหาก ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะรู้ตัวเองไหม แต่กับเขาที่เคยโดนอีกฝ่ายดุมาแล้วก็เลยรู้ ทั้งๆที่ตอนพึมพำกับตัวเองออกจะน่ารักแท้
คุณอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ๆผมกินได้ทุกอย่างที่คุณทำ ใบหน้าหวานมุ่ยใส่เล็ก
คุณไม่มีตัวเลือกให้ผมเลย ในหัวผมตอนเนี้ยคิดแค่ว่าทำไอ้นั่นก็ดี ทำไอ้นี่ก็ดี
ๆงั้นก็ทำให้หมดเลยสิ ทั้งไอ้นั่นไอ้นี่
เรามีกันสองคนนะครับ จะไปกินหมดได้ยังไง
โอเมก้าหนุ่มเงียบไป พลางคิดอะไรบางอย่าง
ผมว่าวันนี้ทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นให้คุณกินดีกว่า พรุ่งนี้จะได้ห่อไปกินต่อได้
หมายถึงกินข้ามคืน
ใช่ครับ มันกินได้นะ จะบอกให้ว่าผมน่ะทำอร่อยมากเลยนะครับ
งั้นผมจะรอชิมก็แล้วกัน รอยยิ้มสวยผุดขึ้นบนใบหน้าของเมทัศน์เมื่อได้ยินการตอบรับจากอีกฝ่าย เจ้าตัวเดินหยิบของใส่รถเข็นจนพอใจ ก่อนจะเดินมาซื้อของใช้เข้าบ้านอีกเล็กน้อย จากนั้นก็พากันไปจ่ายเงิน แน่นอนว่าเรื่องค่าใช้จ่ายของใช้พวกนี้เป็นการรับผิดชอบของภากร ความจริงโอเมก้าหนุ่มอยากให้บัตรเครดิตกับผู้เป็นภรรยาสักใบ แต่ติดตรงที่เจ้าตัวไม่ยอมรับนี่แหละ แปลกมากถ้าเทียบกับทุกคนที่เขาเคยเจอมา โอเมก้าอย่างเมทัศน์มักพอใจกับอะไรที่เรียบง่าย ไม่เรียกร้องอะไรมากนัก จะเรียกว่าเจียมตัวก็คงแบบนั้น สำหรับภากรแล้วสิ่งที่อยากหยิบยื่นให้คนที่อยู่ในปกครองของตนนั้นเล็กน้อย แต่ความเล็กน้อยของเขาดันไม่เป็นที่ต้องการ ความจริงภากรอยากให้อะไรกับอีกฝ่ายมากกว่านี้ ในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน เขาก็อยากให้ต่างฝ่ายมีแต่ความทรงจำดีๆ อย่างน้อยหลังจากหย่ากันไป ก็ให้เหลือมิตรภาพเอาไว้
เป็นอะไรไปครับ
เปล่านี่ครับ
ไม่จริง คุณโกหก
ดวงตาสีดำสนิทเลิกขึ้นมองอย่างหยั่งเชิง คุณรู้ได้ไงว่าผมโกหก
เพราะกลิ่นฟีโรโมนของคุณ
ไม่แฟร์เลย ในขณะที่คุณรู้ว่าผมคิดอะไรแต่ผมไม่รู้เลย เจ้าตัวเอ่ยพลางถอนหายใจ ความจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไรหรอกครับ ผมก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย
เรื่องอะไรเหรอครับ
ผมคิดว่าอยากจะให้อะไรคุณมากกว่านี้ แต่ติดตรงที่คุณไม่อยากได้มันเลย คือจะเรียกว่ายังไงดี ผมไม่ชินกับมันมั้งครับ
หมายความว่ายังไงที่ว่าไม่ชินครับ
คนที่ไม่หวังผลประโยชน์จากตัวเองเนี่ย คำตอบของภากรทำให้เมทัศน์หลุดขำออกมา
ผมไม่รู้ว่าจะเรียกร้องไปทำไมนะครับ ความจริงควรมองว่ามันเป็นความโชคดีแล้วที่ได้แต่งงานกับคุณแทน หากได้แต่งงานกับภวัตผมอาจจะแย่ไปกว่านี้
แล้ว ไม่อยากได้อย่างอื่นสักหน่อยเหรอ
ไม่นะครับ แค่เรื่องแม่เท่านั้นแหละตามที่เคยบอก
แล้วถ้าผมเป็นฝ่ายซื้อให้คุณเองล่ะ
อยากใช้ให้ได้เลยเหรอครับเงินน่ะ
ไม่พูดเปล่าแต่คนอายุน้อยกว่าทำตาใส่เหมือนกำลังดุกันยังไงอย่างนั้น ใช้สักหน่อยผมก็ไม่จนลงหรอกครับ
คุณนี่จริงๆเลย
เมทัศน์มองคนที่โตกว่าด้วยความรู้สึกคันไม้คันมือ ถึงสิ่งที่เขาพูดมันจะเป็นความจริง แต่ก็อดหมั่นไส้ไม่ได้อยู่ดี รู้อยู่หรอกว่าภากรรวยมาก ความจริงถ้าขอเงินซื้อของชิ้นใหญ่มากๆก็คงไม่มีปัญหาเลยด้วยซ้ำ ถ้านอกจากเรื่องแม่สิ่งที่เขาตั้งใจว่าจะต้องซื้อก็มีอยู่เพียงแค่อย่างเดียวก็คือโน้ตบุ๊กที่เอาไว้ใช้ทำงาน ปกติตอนที่ทำงานอยู่บริษัทเดิม เขามักใช้คอมพิวเตอร์ของบริษัทเป็นส่วนใหญ่ โน้ตบุ๊กของเขาใช้มาหลายปีตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว มันเพิ่งมาออกอาการเมื่อไม่นานมานี้เอง เมทัศน์วางแผนเอาไว้ว่าจะซื้อแบบผ่อนบัตรเครดิต เขาอยากได้โน้ตบุ๊กที่สเปคดีๆเพื่อใช้ทำงานไปเลย จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่บ่อย
ถ้าคุณภากรอยากจะใช้เงินสักก้อน งั้นก็ซื้อโน้ตบุ๊กเอาไว้ให้ผมทำงานก็ได้นะครับ มันเป็นสิ่งของที่ผมน่าจะใช้คุ้มมาก หรือไม่คุณก็ซื้อให้เป็นอุปกรณ์ของบริษัทไปก็ได้ แต่ผมขอยืมใช้ทำงานก่อน
ได้ครับ เดี๋ยวให้เลขาจัดการให้ ผมซื้อให้คุณนั่นแหละ ไม่ต้องเป็นของบริษัทหรอก
ก็ได้ครับ
เมทัศน์มองอัลฟาหนุ่มที่ดูอารมณ์ดีขึ้นมาจากตอนแรก กลิ่นฟีโรโมนที่เข้มข้นขึ้นเป็นอีกหนึ่งเครื่องยืนยัน ใจของโอเมก้าผู้เป็นภรรยาในนามไม่อยากเรียกร้องอะไรมากนัก เพราะไม่อยากมีข้อผูกมัดต่อกัน อีกอย่างคือถ้าวันใดวันหนึ่งภากรใช้สิ่งของที่ให้มาเพื่อต่อรองในภายหลัง คนที่จะลำบากก็คือตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้นการไม่เรียกร้องคงดีที่สุด แค่ของจำเป็นเท่านั้นแหละที่พอจะอลุ่มอร่วยไป
ขอบคุณนะครับคุณภากร
ประโยคสั้นๆที่ทำให้ฟีโรโมนกลิ่นมะพร้าวเข้มข้นขึ้นมากกว่าเดิม และเมทัศน์เองก็รู้สึกสบายใจไปกับมัน ยิ่งได้เห็นรอยยิ้มเจือจางของอีกฝ่าย ก็ยิ่งทำให้คิดถูกที่รับของชิ้นนี้เอาไว้ ด้วยความยินดีครับ
เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 5 นะครับ โอ้โห เป็นไง อาจจะดูไม่หวานแหววมากแต่ก็ใช้ได้อยู่นะ ถือว่าเริ่มต้นได้สวย
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจคุณนักเขียน Chaleeisis ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแปว สวัสดีครับผม vatanabe
ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด